การเติบโตทางจิตวิญญาณ 12 สัญญาณว่าคุณกำลังเติบโตและพัฒนา นี่คือสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่า คุณกำลังเติบโตและพัฒนาในระดับจิตวิญญาณ 1. คุณยอมรับความท้าทายเป็นบทเรียนและโอกาส ไม่ว่ารถของคุณเพิ่งพัง หรือคนที่คุณรักป่วยหนัก คุณรู้สึกว่ามีบทเรียนและโอกาสแฝงอยู่ในสิ่งกีดขวางเบื้องหน้าคุณ แทนที่จะรู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อ แต่คุณกลับรู้สึกเหมือนเป็นบทเรียนและโอกาสของชีวิต 2. คุณมองผ่านสิ่งยั่วยวนของโลกวัตถุ คุณอาจชอบซื้อของราคาแพง มุ่งไปที่การยกระดับสถานะทางสังคม และหาเงินเพิ่ม หรือแม้กระทั่งหลงระเริงกับวัตถุนิยม แต่ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่า โลกแห่งวัตถุไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอย่างลึกซึ้งในท้ายที่สุด 3. ความไวของคุณเพิ่มขึ้น คุณอาจเคยอยู่ในสภาพมึนงงที่ขาดการเชื่อมต่อจากร่างกาย หัวใจ ความคิด และจิตวิญญาณ แต่ตอนนี้คุณตระหนักมากขึ้นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน และรอบตัวคุณ ด้วยเหตุนี้คุณอาจประสบกับความทุกข์ที่เข้าอกเข้าใจมากขึ้น ซึ่งรู้สึกเหมือนเป็นทั้งคำสาปและของขวัญ 4. คุณรู้สึกรักและเห็นอกเห็นใจต่อตนเอง ผู้อื่น และโลกใบนี้มากขึ้น ด้วยความรู้สึกไวที่เพิ่มขึ้น คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวเองและโลกมากขึ้น คุณอาจรู้สึกถึงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริง ในระดับที่สูงขึ้น แม้กระทั่งผู้ที่เป็นอันตรายต่อตนเอง ผู้อื่น และโลก การเปิดใจทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แต่ก็เจ็บปวดมากขึ้นด้วย แต่ถึงกระนั้นหัวใจของคุณก็ค่อยๆเรียนรู้วิธี ที่จะขยายและระงับความเจ็บปวดนั้น 5. คุณเลิกมองชีวิตด้วยการคิดแบบสองทางแบบขาวหรือดำ หากคุณได้รับการสอนอะไรจากการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หรือพื้นที่มืดมิดของจิตวิญญาณ นั่นแสดงว่าชีวิตมีอะไรมากกว่าที่เห็น สิ่งที่อาจดูเป็นลบอาจกลายเป็นบวก สิ่งที่ดูเหมือนสวยงามแท้จริงแล้วอาจดูน่าเกลียดอยู่ลึกๆ ทุกสิ่งและทุกคนมีสองด้านที่พึ่งพากัน ไม่มีอะไรดำหรือขาวไปทั้งหมด 6. คุณสามารถแสดงความเข้าใจต่อคนที่เข้าใจยากได้มากขึ้น เนื่องจากคุณสามารถมองเห็นพฤติกรรมของคนคนหนึ่งได้ รวมถึงบาดแผลและบาดแผลต่างๆ ที่อาจทำให้พวกเขาประพฤติตัวไม่เหมาะสม คุณจึงไม่ต้องเก็บความโกรธหรือความขุ่นเคืองไว้มากเท่ากับที่เคยมีอีกต่อไป คุณพบว่ามันง่ายกว่าที่จะแสดงความอดทน อดกลั้น และเข้าใจผู้อื่น ไม่ตอบโต้ด้วยการตัดสิน การประณาม 7. คุณเห็นว่าชีวิตเป็นวัฏจักร แทนที่จะจมปลักอยู่กับรูปแบบหรือความคิดแบบใดแบบหนึ่ง คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตเป็นวัฏจักร มีช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่เลวร้าย หลังจากฤดูใบไม้ผลิมาถึงฤดูใบไม้ร่วง และหลังจากกลางวันมาถึงกลางคืน ทุกสิ่งล้วนมีที่มาที่ไป มีขึ้นมีลงด้วยเหตุนี้ คุณจะไม่ได้รับผลกระทบอย่างที่เคย เมื่อชีวิตขึ้นและลง มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตและการเดินทางของโซลเวิร์ก 8. คุณยึดติดกับเรื่องราวทางจิตใจน้อยลง ยิ่งคุณคุ้นเคยกับความคิดของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งตระหนักว่าความคิดและความเชื่อไม่ได้กำหนดตัวตนของคุณอย่างแท้จริง สิ่งที่เกิดขึ้นทางใจเหล่านี้เป็นเหมือนเมฆที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วลอยหายไป เมื่อคุณยึดติดกับความคิดและความเชื่อทางจิต คุณก็จะทุกข์ แต่เมื่อคุณตระหนักว่าความคิดและความรู้สึกของคุณไม่ได้กำหนดคุณ แต่คุณคือจิตสำนึกอันกว้างใหญ่ที่อยู่ใต้ความคิดและความรู้สึก คุณจะพบว่าการปล่อยวางและสัมผัสถึงความสงบภายในนั้นง่ายกว่า 9. คุณรู้สึกว่าช้าลงและไม่ทำอะไรเลยง่ายกว่า ความคิดของเรามักต้องการให้เราทำ ได้รับ บรรลุ แต่จิตวิญญาณซึ่งเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของเรา พบการบำรุงเลี้ยงที่แท้จริงในการทำให้ชีวิตช้าลง และมีความสุขกับชีวิตอย่างที่มันเป็น หากคุณพบว่าการเลิกราเป็นเรื่องง่ายขึ้น หรืออย่างน้อยก็จับใจความได้ว่า อยากเปิดและเปลี่ยนเส้นทางอยู่เสมอ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการเติบโตทางวิญญาณ 10. คุณสนใจที่จะปล่อยวางสิ่งเก่ามากกว่าที่จะได้รับสิ่งใหม่ ดังนั้นส่วนใหญ่ของการเติบโตฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงคือความสามารถที่จะไม่เพียงยอมรับการปล่อยวาง แต่จริงๆแล้วเลือกที่จะรับมากขึ้น ความปรารถนาที่จะสะสมมาจากอัตตา แต่ความปรารถนาที่จะยอมจำนนและเป็นอิสระนั้นมาจากจิตวิญญาณ 11 คุณมีความสามารถในการแยกแยะมากขึ้น การเติบโตทางวิญญาณไม่ใช่แค่การประสบกับความรัก ความสุข และการขยายตัวเท่านั้น แม้ว่านั่นจะเป็นส่วนหนึ่งของมันก็ตาม เมื่อเราเติบโตอย่างลึกซึ้ง การเติบโตทางวิญญาณก็เกี่ยวกับความสามารถในการติดต่อ การเติบโตทางวิญญาณก็เกี่ยวกับความสามารถในการคิดอย่างชัดเจน และแยกแยะความจริงออกจากความเท็จ ความสามารถในการใช้ความคิด คิดเหมือนดาบคือสิ่งที่เรียกว่าการหยั่งรู้ทางวิญญาณ 12 คุณสามารถเข้าถึงช่วงเวลาของเวทมนต์ธรรมดาได้มากขึ้น ในขณะที่การเริ่มต้นของการเดินทางทางจิตวิญญาณเป็นเรื่องปกติ ที่จะต้องการความผิดพลาด ความเย้ายวนใจ และประสบการณ์ที่เปล่งประกายน่าตื่นเต้น เมื่อเราเติบโตเรายิ่งรับรู้ถึงความสวยงามของสิ่งที่มีอยู่แล้วณตอนนี้ เวทมนต์ธรรมดานี้สามารถเข้าถึงได้ทุกเมื่อที่เรามีอยู่ มีพื้นฐานมาจากปัจจุบัน และเชื่อมต่อกับหัวใจและจิตวิญญาณ โปรดทราบว่ารายการที่กล่าวมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น การรู้จักตัวเองแม้ในประเด็นข้างต้น เพียงข้อเดียวก็บ่งบอกว่าคุณกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงแทนที่จะหยุดนิ่ง